こいつ。
แล้วโดนพี่ล้ม3แค่นั้นเต็มมือเลยครับผมตบให้แล้วผมบางเก็บบอล อยากได้บอลจากผมอย่างนั้นเหรอ ก็เข้ามาเอาสิ มาสิ มาเอาเดี๋ยวมานี่ทางนี้ แล้วผมเลย์อัพแค่นั้น
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
แต้ม1,200ติดดอยเหรอเอ้ยที่หนึ่งมันไปจะ1,300แล้วนะติดดอยแล้วเหรอ ขอไหมครับ ไม่ครับ
俺こそスーパールーキーだ。
ไม่ครับ ไม่ขอ โอเค เราไม่ขอไงเขาถามขอไหมไม่ขอ auto pick อูเอคุสะ <laughs> ตาแรกก็โดนซะละมากิ <coughs> มากิขอไหมครับไม่ขอใช่ไหมเจอผมนี่อูเอคุสะ อูเอคุสะแรงตำนานด้วยนะครับอูเอคุสะถ้าเล่นจริงๆแล้วว่าทักษะการเล่นน่ะมันต้องโหดเหี้ยมอำมหิตเพราะว่าตัวละครมันโซนพื้นที่ยากเวลากดปุ่มตัดบอลแล้วมันเสียตำแหน่ง แล้วแรงแค่ตำนานเนี่ย ความคิดพี่ไปแบบว่าเขาเล่นไม่ได้อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเล่นได้หรือเปล่าแต่ความคิดพี่คือเล่นไม่ได้มันต้องแบบ ตัวตึงเท่านั้นน่ะถึงจะโซนพื้นที่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขา auto pick แล้วเขาเล่นเป็นหรือเปล่าอ๋อเขาไม่ได้ auto pick นะแบบเนี้ย หรือว่าเขาเป็นตัว main เขาอยู่แล้ววะเขาน่าจะกดเลือกมาเองนะเพราะว่ามันอยู่อันดับที่7ของประเทศไทย ได้อยู่ที่7ของประเทศไทยอูเอคุสะ น้ำตาจะไหล คิโยตะร่าง2กับซากุโรนเล่นอะไรดีครับอ่ะคิโยตะร่าง2เนี่ย ถ้ากด C ไปอ่ะเพื่อนร่วมทีมคือ C 3คน ตาแรกของเรานะโหมดศึกสุดยอดนะครับผมจังหวะนี้ยังไง นี่มิติร่างอะไรวะร่างแรกด้วยอ้าวพอกันอย่างนี้ มา ติว
こいつ
ทีเดียวรู้เรื่อง แฟบเปิดไปก่อน2คะแนน
どうだ、また決めたぜ。
สวัสดีครับสกายไฮ ไม่ขออย่างนั้นหรือเอาเอคุสะไป <laughs>
どうした、
เฮ้ยมิสี่แม่นไปปะวะ
5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
มิสี่รูน 2แต้มเหรอทำไม stack 2ลง1วะ ลูก stack แม่นโชว์ครับแม่นวะพี่ก็แม่นวะ ได้เวลาตัวทำแต้มของพี่มาแล้วพี่ทำ quest ซากุเสร็จแล้วไง
なめんな。
ナイスパス。
ไม่ลงไม่ลงขอโทษโอ้โหขอโทษจุนแล้วจุนเขาไม่ใช่เมนตีอะดิ
屈辱。
ติวให้ร้อง
こいつ。
โล่งๆเน้นๆโคตรเฟี้ยวเป็นไง ยิงแล้วยิงอีก
また決めたぜ。
ดูด้วยว่ะโดดหลอกจังหวะแรกเสร็จแล้วยิงแสกหน้าคนจริงต้องยิงแสก เอ้ย <laughs> นี่ถ้าพี่ไม่สอนโล่งแล้วนะเต็มมือโอ้โหไม่โดนเฉย เหตุเกิดจากพี่ไม่ขอตัวสินะ
見てやがれ。
ถ้าพี่ขอตัวเขาก็ไม่ว่าพี่แล้วพี่ไม่ขอตัวดิโอ้เลยเล่นอูเอคุสะ โอ้โห
このゲームは俺が制す。
คือดังแบบดังไปนานลูกจะลงห่วงอยู่แล้วเพื่อนเพิ่งรู้ว่าเขาดัง
こいつ。
แล้วโดนพี่ล้มสามแค่นั้น อย่ายืนต่อหน้าราชาลิง จุนนิ่งมากอันนี้เซนเตอร์นิ่งมาเองหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ยสวยว่ะมาวะเฮ้ย <laughs> โอ้อุตส่าห์ตบได้ ดีใจที่ตบได้เก็บบอลให้เขาไม่ทัน
屈辱。
แฟบในมือ
恐ろしいやつ。
อันนี้ข้างพี่มีสองคนหรือเปล่าวะอูเอมันหายไปไหนวะ <laughs>
こいつ。ナイスパス。
อูเอมันหายไปไหนก่อนวะ
どうだ、また決めたぜ。
สวัสดีครับต้อง ใครช่วยโฟกัสอูเอหน่อยดิว่าอูเอทำงานยัง อูเอทำอะไรพี่มั่งช่วยกันหน่อยเร็ว
俺は最後まで諦めない。負けねえ、負けねえぞ。
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว มันเป็นท่าไม้ตายโดดยิงหลอกไปดอกหนึ่งดอกแต่อูเอเขาก็ยังดีนะเขาก็รู้ว่าเขาเล่นไม่ได้เขาก็ส่งอย่างเงี้ย แล้วพี่ปาบอลแล้วโคตรเท่โล่งๆเน้นๆสับ อูเอสายสกรีนให้พี่ใช่ไหม เฮ้ยดูพี่ไปเขียนกฎหมายไปด้วยเหรอนายจะ อัจฉริยะเกินไปละ rebound
リバウンド桜木。
พี่ว่านายอัจฉริยะเกินไปละ มาวะดีดี
負けねえ、
แขนสั้นไปหน่อย
負けねえぞ。
อูเอ steal ลมอยู่ครับรอแป๊บ ก็บอกมันเล่นยากอูเออ่ะ
屈辱。こいつ。
โล่งเลยครับล้มก็โล่งเลยครับ มันเล่นยากมากอูเอคุสะเป็นตัวที่ต้องการความเข้าใจตัวละครเลยอ่ะ อูเอรวนพลังเหรอเขาเลยสกรีนให้พี่รัวๆโอ้โห ไอ้มิซี่นี่มันรูนอะไรวะมัน stack 2แต้มแม่นจัง ปาบอลยิง3ได้ครับแต่มันไม่ลง คือมันทำได้แต่มันไม่ลงโอ้โห layup ไม่ลง อันนี้มาอูเอมาน้ำตาจะไหล อูเอพี่มาแล้ว
見てやがれ。
แฟบลูก stack โคตรแม่น ชนะละอูเอคุสะตัดบอลได้ โอ้โหไอ้นี่มันเหลี่ยมจังวะโคตรแม่นเลยอ่ะมิซี่อ่ะ
なめんな。
โอ้ม วังซันวังซัน กฎข้อแรกคือห้ามทิ้งเหรอใครเขียนกฎหมายอยู่กฎหมายข้อแรกคือห้ามทิ้งนะ
負けねえ。
แต่ตอนเนี้ย
負けねえぞ。
จุนพี่อ่ะนิ่งมากๆนะใครสังเกตจุนพี่ป่ะจะนิ่งมากกว่าจะกดปุ่มตบได้คือนานมาก นิ่งนิ่งเซนเตอร์นิ่งอายแบบนี้
ナイスパス。
ฟาบเต็มมือเลยครับโอ้ยสวยจุนโอเค
屈辱。
steal เล่นนะครับอย่า steal เล่น
どうだ、また決めたぜ。
พี่ว่ามีโอกาสช็อตเกมพลิกที่พี่จะแพ้เยอะมากนะเกมนี้เพราะมิติมันแม่นมาก ไม่ลงไม่ลงจุนแล้วมัน rebound ไม่ได้ คือมิติมันแม่นแล้วมันพอมิติยิงไม่ลงใช่ไหมข้างเรา rebound ไม่ได้อันนี้พี่ห้ามยิงพลาด rebound สู้ไม่ได้เลย เกมรับใต้แป้นก็สู้ไม่ได้แล้วพี่ไปแค่นั้นแต่โชคดีที่แบบจูนมันตัวใหญ่สามารถช่วยเราเก็บบอลใต้แป้นได้นะพี่ก็เลยเน้นแบบ layup นะครับเผื่อใครจะเล่นลิงจะได้รู้ว่าตัวเองต้องทำแต้มยังไงนะ
俺は最後まで諦めない。
เนี่ยถ้าพี่ไม่
なめんな。
steal ยับแบบเนี้ย คิดดูว่าเกมมันจะขาดขนาดไหนวะ แล้วพี่ไปซ้ายแค่นั้น
どうだ、
ลิงสาย layup
また決めたぜ。
สายกุมไข่ทั้งคู่เหรอเขามาเคารพธงชาติหรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหลูกพี่จุน
容赦するなよ。
reflex คือแบบว่าอยู่ดีก็ reflex ไว เต็มมือไหมโอ้โหไม่โดนมะจุนขอร้องชนะละ กูเองกูสาตัดบอลได้จุนเฮ้ยไปถ่ายเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น
見てやがれ。
แล้วผมโล่งๆเน้นๆนี่พี่ห้ามเล่นพลาดจริงกันเนี่ย เก่งเก่ง นี่แหละศึกสุดยอดของจริง เต็มมือเลยครับผมตบให้แล้วผมบางเก็บบอล อยากได้บอลจากผมอย่างนั้นเหรอ ก็เข้ามาเอาสิ มาสิ มาเอาดิมานี่ทางนี้ แล้วผม layup แค่นั้น
どうだ、また決めたぜ。
ทำไงผมถึงจะเก่งขนาดนี้เหรอเล่นบ่อยๆพี่เล่นไป 2,000 กว่าเกมแล้ว
これが俺の本当の姿だ。
เสร็จพี่ เดี๋ยวพี่แบกเอง ฟาบ
どうだ、
เลยปิดแบบสวยๆถ้าไม่มี
また決めたぜ。
steal น่าจะแตก เนี่ยเกมเนี้ยพี่ steal ไป4ลูกเลยนะครับ4ลูกเลยนะเดี๋ยวไปดูสรุปสกอร์กัน โคตรกวนแต่เท่มันทำได้ตัวเดียวคือคิโยตะร่าง2เนี่ยแหละคือ skill มันกวนมากมันเลี้ยงได้แบบว่าไม่รู้จบอะถ้าทำเป็นนะครับ เรียวนันทีมกุมไข่เหรอ อ๋อใช่จูนกับอูเอมันเรียวนันนี่หว่า มันคือความผิดของพี่เองที่พี่ไม่ขอไปไงถ้าพี่กดขอไปเขาก็แบบเลือกตัวละครที่มัน support พี่ได้ใช่ป่ะเขาไม่รู้พี่จะเล่นอะไรเปล่า เขาเลย auto pick ไป เนี่ยเกมเนี้ยเล่นทั้งเกมเลยดูดิพี่ตบไป2ครั้งใช่ไหมจูน rebound ให้พี่ลูกหนึ่งตบให้ลูกหนึ่งข้างเขา rebound ไป7ลูกนะเท่ากับเกมเนี้ยพี่ห้ามยิงพลาดเลยแล้วก็เล่นใต้แป้นเนี่ยถ้าโดนตบเนี่ยโดนตบไกลหน่อยอูเอกุสะตัวเล็กเก็บไม่ได้มันต้องโดนตบแบบบอลตกใต้แป้นเท่านั้นแล้วซึ่งเป็นจูนไปเก็บได้ แล้วเล่นแบบเนี้ย แต่ข้างเขาก็ไม่ได้แบบโซนแน่นๆมากๆนะแต่ข้างเขา rebound กันดีเขา rebound ไป7เลยนะครับ อูเอกุสะตัดบอลให้พี่1ครั้งแค่นั้น1ครั้งเลยนะชนะเลยจูน rebound ให้1ครั้งตบ1ครั้งโอ้โหตาแรกของวัน นี่แหละศึกสุดยอด